ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
มาพูดภาษาอังกฤษกันเถอะ
Come on, let's speak English. สวัสดีท่านผู้ฟังรายการนี้ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาถึงเรื่องของการร้องเรียนเรื่องบ่นและการขอโทษขอโพยในการที่ซื้อของไปแล้วก็ไม่ได้อย่างใจหรือไม่ได้อย่างที่สั่งกันนะคะ คือบางทีเราซื้อของมาแล้วมันก็ชำรุดใช่ไหมคะ หรือไม่งั้นก็ไม่ใช่แบบที่เราสั่งไว้สักหน่อยนึงไม่ใช่ขนาดนั้นไม่ใช่สีนี้เนี่ยก็ต้องมีการร้องทุกข์ร้องเรียนกับร้านค้าหรือว่าผู้ขาย บางคนก็ร้องไม่ถึงผู้จัดการเลยนะคะ เพราะว่าตกลงกันไม่ได้ การร้องเรียนนี้มันมีหลายลักษณะนะคะ มันจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปก็มีพูดจากันดีๆ อ่อนโยน เพื่อที่ว่าเขาจะได้เห็นอกเห็นใจยอม ให้เราเปลี่ยนของหรือว่ายอมจ่ายเงินคืนนะคะไอ้เรื่องจ่ายเงินคืนนี่บ้านเราคงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ต่างประเทศนะเขายอมคืนเงินนะคะ ถ้าเขาไม่ถ้าของนั้นมันเป็นของที่ไม่ดีมาจากร้านเขาจริงๆนะคะ ขึ้นอยู่กับผู้ร้องเรียนด้วยนะคะ ว่าพูดจาอย่างไร พูดจาดีๆไหม หรือว่าส่งเสียงดังอะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนคนขายจะต้องพยายามเก็บอารมณ์นะคะ คือต้องพูดจากับเขาดีๆ เพราะว่าลูกค้าถูกเสมอนะคะ ทีนี้เรามาฟังบทสนทนาระหว่างลูกค้ากับคนขายนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น เขาจะไปเปลี่ยนของหรือทำอะไรนะคะ Uh, good morning. Um, I bought this box of computer paper last week, but it's not the right size. It should be A four.
Oh, sorry about that. Um, it says A four on the box.
Yes, I know. But mm, here, if you look inside, you see, it's a smaller size.
Oh, yeah. So it is. I'm very sorry. Uh, I'll get you another box.
Right, thanks.
Uh, <laughs> I'm very sorry, but we haven't got another box in stock.
I know.
Yeah, I am sorry about that. Uh, if you like, I'll just call our branch to see if they have any.
Uh, no, uh, mm, don't bother. Mm, I'd prefer a refund.
Of course. That's eleven ninety-five pounds. Here you are. <laughs> Sorry about that.
Oh, that's all right. Thanks anyway. Bye.
Bye.
ใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ไปนะคะ คือคนที่จะมาขอชี้แจงเนี่ยนะคะ ก็แสนจะสุภาพนะ มาถึงก็เอ่อ good morning เอ่อ I bought this box of computer paper last week นะคะ คือมาแจ้งให้ทราบว่าทำอะไรไป I bought this box of computer paper last week คือซื้อกระดาษที่ใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว but it's not the right size but it's not the right size ขนาดไม่ใช่นะคะ It should be A four It should be A four จริงๆมันต้องเป็น เอ สี่ นะคะ ผู้ขายก็เลยต้องกล่าวขอโทษไว้ก่อนนะคะ Oh sorry about that Oh sorry about that ยังไงก็ตามเถอะคือยังไม่ทราบว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ แต่ว่าพอมีผู้ร้องเรียนเนี่ย ผู้ขายโดยมารยาทที่ดีก็กล่าวคำขอโทษก่อน แล้วเขาก็ต้องไปตรวจสินค้าที่ซื้อไปแล้วนะคะว่าเป็นจริงอย่างที่ลูกค้ามาบอกไหม เขาก็เลยพูดว่า อืม it says A four on the box อืม it says A four on the box เออบนกล่องก็เขียนไว้ว่า เอ สี่ นี่นะ ไม่น่าจะผิดนะคะ ลูกค้าบอกว่า yes I know ใช่ ฉันก็รู้ว่ามันเขียนว่าอย่างนั้นแหละนะคะ คือปกติสินค้ามันก็ต้องเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าจะบรรจุสิ่งของอะไรลงไป ขนาดอะไรก็ต้องใส่ไว้ให้เรียบร้อย ว่านี่ขนาด เอ สี่ อันนี้ เอ ห้า นะจ๊ะ แต่ว่าเธอก็บอกต่อไปนะคะ but here if you look inside if you look inside ถ้าเกิดคุณดูข้างในนะ you see it's a smaller size you see it's a smaller size คุณก็จะเห็นว่าขนาดมันเล็กกว่านะ you see ก็คือ you will see นะคะ อันนี้เป็นคำพูดนะ เราก็เลยใช้ตัวย่อกันนะคะ ไม่ต้องพูดว่า you will see เอาแค่ you see it's a smaller size มันเป็นขนาดที่เล็กกว่านะ ผู้ขายก็เลยบอกว่า oh yes so it is อืม จริงด้วยนะครับ
ที่นี่
เป็นอย่างนั้นจริงๆเลย
สถานีวิทยุศึกษา
แล้วก็กล่าวคำขอโทษอีกนะคะ
สำนักงานกศน
I'm very sorry
กระทรวงศึกษาธิกา ร
I'm very sorry คือขอโทษจริงๆนะคะ เออแล้วก็หาทางแก้ไขนะคะด้วยการบอกว่า I get you another box I get you another box เดี๋ยวไปหากล่องใหม่มาให้นะคะ ถ้าเราใช้คำว่า another นี่แปลว่า อีกอันหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งอีกคนหนึ่งคืออีกหนึ่งซึ่งยังไม่ใช่สุดท้ายนะคะ และคำที่ตามหลัง another มาก็จะต้องเป็นเอกพจน์นะคำเป็นคำนามเอกพจน์นะคะ I get you another box อย่างเช่นสมมติว่าเราดื่มกาแฟอยู่นี่นะคะ แล้วก็หมดถ้วยแล้ว เพื่อนอาจจะถามว่า would you like another one would you like another one นะคะ คือเอาอีกสักแก้วไหมอีกสักถ้วยหนึ่งไหมนะคะ หมายความว่ายังไม่ใช่ถ้วยสุดท้าย อาจจะดื่มไปอีกเรื่อยๆสองสามแก้วก็ได้นะคะ เพราะนั้นใช้คำว่า another A N O T H E R นะคะ อ่านว่า another ไม่อ่านว่า another นะคะ คนซื้อก็เลยบอกว่า right thanks ขอบคุณนะคะ แต่ในที่สุดผู้ขายออกมาบอกว่า oh I'm very sorry ขอโทษอีกแล้วนะคะ but we haven't got another box in stock but we haven't got another box in stock ขอโทษจริงๆเลยคือ เราไม่มีกล่องใหม่ในสต็อกเลย สต็อกนี่ก็คือมันแปลตามตัวคือสิ่งที่เก็บสำรองไว้นะคะ แต่ว่าบ้านเราก็ใช้คำทับศัพท์นะคะ ทับศัพท์ภาษาอังกฤษไปเลยอยู่ในสต็อก เราคงไม่มานั่งพูดว่ามันไม่มีกล่องที่เก็บสำรองไว้เลยอะไรเนี่ยนะคะ คงไม่พูดอย่างนั้นนะ ฟังดูแปลกๆ พอลูกค้าได้ฟังก็ร้องโวยวายเล็กน้อยว่า oh no ตายอย่าเป็นอย่างนั้นนะไม่น่าอย่าอย่านะ คุณผู้ขายก็บอก yeah I'm sorry about that I'm sorry about that ขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็บอกว่า uh, if you like if you like ถ้าคุณไม่ว่าอะไร ในตรงนี้แปลว่าไม่ว่าอะไรนะคะ ไม่ใช่ถ้าคุณชอบนะ คือหมายความว่าถ้าคุณไม่ว่าอะไรแล้วก็ I just call our branch to see if they have any I just call our branch to see if they have any เดี๋ยวจะลองโทรไปที่สาขาร้านที่เป็นสาขานะคะ to see if they have any to see if they have any เพื่อที่จะดูว่าเขามีกระดาษขนาดนั้นยังเหลืออยู่บ้างหรือเปล่านะคะ to see if they have any any ตรงนี้ก็คือ any paper ละคำนามที่พูดไว้แต่ต้นไว้นะคะ ซึ่งลูกค้าก็บอก oh no uh, don't bother oh no ไม่ต้องหรอก don't bother อย่ารบกวนเลย bother b o t h e r นะคะ b o t h e r don't bother me อย่างเงี้ยถ้าสมมติใครพูดกับเราอย่างนี้แปลว่าอย่าไปกวนฉัน แล้วก็บอกว่าอืม I prefer a refund I'd prefer a refund ค่ะ I ก็เหมือนเดิมนะคะ I would prefer prefer ว่าชอบมากกว่า อยากได้อย่างนั้นมากกว่าคือ ขอเงินคืนดีกว่านะคะ refund R E F U N D R E F U N D refund คือขอขอคืนเงินนะคะ ผู้ขายก็คือไม่สามารถจะแก้ไขตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ หาให้ใหม่ก็ไม่ได้ ก็เลยบอกว่า of course ได้ได้ครับได้ครับนะ that's eleven ninety-five pounds that's eleven ninety-five pounds คือซื้อไปราคาเท่านั้นใช่ไหมคะ ก็คืนให้เท่านั้น ขณะที่ส่งเงินให้เนี่ยก็พูดด้วยนะคะว่า here you are here you are นี่คือส่งเงินให้อันนี้ไงครับเงินของคุณนะ แล้วก็ไม่ลืมที่จะต้องกล่าวคำขอโทษอีกครั้งหนึ่ง sorry about that มันไม่ต้องเคอะเขินกับการที่จะต้องกล่าวคำขอโทษบ่อยๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของผู้ขายที่จะต้องยอมรับผิดคำกล่าวขอโทษนั้นไม่ได้หมายความว่าเราเสียฟอร์มนะคะ แต่หมายความว่าเป็นกริยาที่ดีนะ ซึ่งผู้ซื้อก็บอกว่า oh that's alright thanks anyway that's alright ไม่เป็นไรนะคะ thanks anyway แล้วก็ขอขอบคุณยังไงก็ตามขอขอบคุณแล้วก็ลาจากกันไป เรื่องมันก็จบได้ใช่ไหมคะ คือตกลงกันได้ อันนี้แปลว่าพูดจากันดีๆนะคะ ขอโทษขอโพยกันแล้วขอโทษอยู่นั่นเลยนะ ก็เลย จบบทนี้นะคะ ตอนนี้ลองฟังบทสนทนาต่อไปซิว่าเขามีอะไรกันเอ่ย
I am, uh, I'm sorry to bother you, Missus West.
Yes, Mister North.
Uh, it may have slipped your mind, but you told me last week that you sent in the orders to Windsor's Products.
That's right. Yes, I did send in the order um, on Friday afternoon.
Well, the, <laughs> the thing is, did you realize that they were two separate orders, one for Northern region and another for Eastern region?
Oh dear, I'm sorry. I didn't realize the Eastern region had to be done too.
Oh, it really doesn't matter. There's still just time.
Well, I phoned Windsor Products and explained, shall I?
Um, no, no. I think it'd be best to send the order by fax, don't you?
Yeah, yeah, all right. I do that right away. Sorry again. กันระหว่างผู้ร่วมงานนะคะ หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นเจ้านายที่เหนือขึ้นไปชั้นหนึ่งก็ได้นะคะ ซึ่งสุภาพทั้งคู่เลยนะ คือ Mister North นะคะ เข้ามาเริ่มบทสนทนาว่า uh, I'm sorry to bother you, Missus West. I'm sorry to bother you, Missus West คือขอโทษนะคุณ West ที่ต้องรบกวนคุณหน่อยนึงนะคะ Missus West ก็เลยบอก Yes, Mister North มีอะไรล่ะคะนะคะ Mister North ก็เลยบอกว่าอืม It may have slipped your mind. It may have slipped your mind. Slipped นะคะ S L I P แล้วก็ทีนี้มันเป็น past participle คือ verb ช่องสามใช่ไหมคะ เราก็ต้องเติม p ตัวเราค่อยเติม ed นะ เพราะว่ามันตามหลังคำว่า have มานะคะ It may have slipped your mind หมายความว่าบางทีคุณอาจจะนึกไม่ออกก็ได้ คือเรื่องมันผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ ใช้เป็น past tense นี่นะ But you told me last week. But you told me last week แต่คุณบอกผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว that you'd send in the orders to Windsor Products. That you'd send in the orders to Windsor Products. You'd นี่ก็คือ you would คืออันนี้มันเป็นเหมือนกับ indirect speech ใช่ไหมคะ คุณบอกฉันว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพราะนั้นที่คุณบอกนั้นมันก็ก็เป็น past ไปด้วย ที่บอกว่าจะส่งไปให้นะนะคะ ก็เป็น you would send in the orders to Windsor Products ว่าคุณจะส่งใบสั่งสินค้าไปยังบริษัท Windsor Products ใช่ไหม Missus West ก็ตอบว่า that's right, that's right ใช่แล้ว Yes, I did send in the order. I did send in the order. ฉันได้ส่งไปแล้ว ตรงนี้ใช้กริยาช่วย did เข้ามาในประโยคนี้ด้วยเป็นการเน้นว่าทำแล้วจริงๆนะคะ คือปกติเนี่ยเราก็พูด I sent in the order. I sent คือเปลี่ยนคำว่า send เป็น sent เป็นคำกริยาช่องสองนะคะ ว่าได้ส่งไปแล้วแต่ว่าใช้ did เข้ามาเน้นว่าส่งแล้วจริงๆ On Friday afternoon on Friday afternoon ตอนบ่ายวันศุกร์นั่นแหละ Mister North ก็เลยบอกว่าอืม the thing is เรื่องมันมีอยู่ว่า Did you realize there were two separate orders? Did you realize there were two separate orders? คุณทราบหรือเปล่า ว่าต้องแยกใบสั่งเป็นสองใบ One for northern region, one for northern region คือหมายความว่าใบหนึ่งต้องส่งไปทางภาคเหนือ and another for eastern region แล้วก็ and another for eastern region คืออีกใบหนึ่งต้องไปทางภาคตะวันออก พอพูดอย่างนี้นะคะ Missus West ก็เลยเพิ่งจะนึกได้ เธอก็เลยอุทานว่า oh dear ตายจริง ตายแล้ว I'm sorry I'm sorry ขอโทษทีเถอะ I didn't realize the eastern region had to be done too. เขาบอกว่าฉันไม่ทราบนะคะ ว่าต้องสั่งให้ภาคตะวันออกด้วย Mister North ก็เลยปลอบใจว่า It really doesn't matter. It really doesn't matter. โอ้ยไม่เป็นไรหรอกจริงๆ มันก็ไม่เป็นไรหรอก There's still just time. There's still just time. ยังพอมีเวลาอยู่นะคะ คือมีเวลาพอที่จะส่งใบสั่งไปทางโน้นได้ Missus West ก็เลยบอกว่า I phone Windsor Products and explain, shall I? อันนี้เป็นการขอคำแนะนำนะคะ I phone Windsor Products and explain, shall I? นั่นหมายความว่าโทรไปบริษัท Windsor Products แล้วก็ฉันจะอธิบายให้เขาฟังดีไหม Mister North ก็เลยบอกว่า no no ไม่ต้องหรอกนะ I think it'd be best to send the order by fax, don't you? I think it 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 นี่ it นี่ it แล้วก็ apostrophe d นี่คือ it would นะคะ It would be best to send the order by fax, don't you? ผมว่าส่งใบสั่งด้วยแฟกซ์ดีที่สุดนะ Missus West ก็เลยตกลงนะคะ เธอบอกว่า yeah yeah alright ได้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 นะคะ แล้วก็ I do that right away. I do that right away คือจะทำให้เดี๋ยวนี้แหละ Sorry again ก็เราก็ขอโทษอีกนะคะ ที่ทำงานผิดพลาดไป Mister North ก็บอก That's alright. That's alright ไม่เป็นไร สุภาพทั้งคู่เลยนะคะ ผลัดกันขอโทษกันไปขอโทษกันมาไม่เป็นไรไปไม่เป็นไรมา ก็น่ารักดีนะ ทีนี้
ที่นี่
ลองฟังอีกบทสนทนาหนึ่งนะคะ
สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน
Good morning, Smith and Sons.
กระทรวงศึกษาธิกา
Can I help you?
ร
Hello, this is Santa Castle of Carpenter Company.
Hello, Miss Castle. This is Ted White. What can I do for you?
Well, I think there may have been some uh, a misunderstanding about our last order.
Oh dear. What seems to be the problem?
We've just started unloading the truck and the quality of the goods doesn't appear to be Class A one, which is what we ordered.
I'm very sorry. Let me just check this on computer. Um, oh, yes. I'm afraid there has been a slip up in our shipping department. I'm very sorry. It's certainly our fault. Oh, what would you like us to do about it?
Well, we can keep the goods and use them for another order of ours if you will charge us twenty percent less for the load and ship us a load of Class A one right away.
That sounds fair enough. Let me just check the stock position. Yes, we can ship tomorrow morning if that's all right.
Oh, yes, that will be fine.
Oh, good. Uh, <laughs> thank you very much, Miss Castle. I'm very sorry that this happened.
That's quite all right. ตัดนะคะเรื่องของการส่งของผิดจากที่สั่งอันนี้เป็น มิสเตอร์ White กับ Miss Castle นะคะ มิสเตอร์ White นี่รับโทรศัพท์ว่า Good morning, Smith and Sons, can I help you? คงจำได้นะคะ ว่าเวลารับโทรศัพท์ก็พูดอย่างนี้นะ Good morning, Smith and Sons คือทักทายแล้วก็บอกว่าบอกสถานที่ Can I help you? นะคะคุณ Miss Castle บอก Hello, this is Anna Castle of Carpenter Company คือบอกให้ทราบว่าเป็นใครนะคะที่ที่โทรมานะคะ มิสเตอร์ White ก็เลยบอกว่า Hello, Miss Castle, this is Ted White. What can I do for you? เหมือนกันนะคะ What can I do for you กับ Can I help you ก็คือจะให้ช่วยอะไรไหม มีอะไรให้ช่วยไหมนะคะ uh, Miss Castle บอกว่า I think there may have been some uh, misunderstanding about our last order. I think ฉันคิดว่า there may have been some คือเธอนึกว่าจะพูด some อะไรสักอย่างแล้วเธอก็เปลี่ยนใหม่นะคะ เป็น a misunderstanding about our last order ฉันคิดว่ามันน่าจะมีการเข้าใจผิดกันนะ เกี่ยวกับการสั่งสินค้าครั้งล่าสุดเนี่ยตรงนี้ใช้ may have been จำได้ไหมคะนะการใช้ helping verb ตามด้วย have แล้วก็กริยาช่องสามเนี่ย เป็นการพูดถึงเรื่องที่เกิดไปแล้วนะคะ ซึ่ง มิสเตอร์ White ก็อุทานว่า Oh dear ตายจริง What seems to be the problem? What seems to be the problem? มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรอครับ Miss Castle ก็เลยบอกว่า We've just started unloading the truck. We've just started unloading the truck. Unload คือไม่บรรทุกก็คือเอาออกมานะคะ เราเพิ่งจะนำของลงมาจากรถบรรทุกที่ส่งสินค้ามาเนี่ย And the quality of the goods the quality of the goods goods แปลว่าสินค้า G O O D แล้วก็เติม S ต้องเติม S ทุกครั้งนะคะ คุณภาพของสินค้าเนี่ย doesn't appear to be class A one doesn't appear to be class A one มันไม่ใช่ระดับ A one ตามที่เราสั่งนะคะ which is what we order which is what we order ตามที่เราได้สั่งคือเราสั่งตรง class A one ไปใช่ไหมคะ แต่ว่าที่คุณส่งมาไม่ใช่ Mister White ก็เลยต้องกล่าวคำขอโทษนะคะ อย่างเคยว่า I'm very sorry I'm very sorry แล้วแล้วเขาก็บอกว่า let me just check this on computer let me just check this on computer ขอให้ตรวจสอบจากคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะว่าไอ้ที่ส่งกลับไปนั้นมันเป็นอะไร Oh yes, I'm afraid there has been a slip up in our shipping department. Oh yes คือจำยอมรับนะคะว่าผิดไปแล้ว I'm afraid there has been a slip up. I'm afraid there has been a slip up หมายความว่ามีการผิดพลาดนะคะ slip up คือไม่เข้าใจนึกไม่ออกกัน In our shipping department in our shipping department ในแผนกส่งสินค้าของเรา I'm very sorry I'm very sorry แล้วก็ขอโทษอีกทีหนึ่ง It's certainly our fault It's certainly our fault เป็นความผิดของเราจริงๆเลยนะคะ ยอมรับโดยดี แล้วก็ถาม Miss Castle ต่อไปว่า What would you like us to do about it?
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
What would you like us to do about it?
สำนักงานกศน
คุณจะให้เราจัดการกับเรื่องนี้ยังไงนะ
กระทรวงศึกษาธิการ
Miss Castle ก็เลยได้โอกาสนะคะ ก็เลยตอบว่า Well, we can keep the goods. We can keep the goods ก็คือเราจะเก็บสินค้านี้ไว้ที่คุณส่งมาผิดเนี่ยนะ and use them for another order of ours and use them for another order of ours แล้วก็เอาไว้ใช้นะคะกับกับการสั่งสินค้าครั้งต่อไปของเราแทน If you will charge us twenty percent less for the load. If you will charge us twenty percent less for the load. ถ้าคุณจะลดราคาค่าส่งลงไปให้เราอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แหม ขอลดเยอะนะคะ เราก็บอกว่า and ship us a load of class A one right away and ship us แล้วก็ส่งมาใหม่นะคะ a load of class A one right away ส่งสินค้าระดับ A one มาให้เราทันที right away นะคะ Mister White ก็เลยบอกว่า อืม that sounds fair enough. That sounds fair enough ฟังดูก็ดูยุติธรรมดีนะคะ ไม่มีใครได้ใครเสียอะไรกันมากนัก Let me just check the stock position. Let me just check the stock position. ขอผมตรวจดูของในสต็อกก่อนนะคะว่าตามที่คุณสั่งมานั้นมันมียังมีไว้ให้ไหม เขาก็ดูในคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วเขาก็บอกว่า Yes, we can ship tomorrow morning. Yes, we can ship tomorrow morning คือได้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้นะ แล้วก็ถามว่า if that's alright if that's alright ตกลงตามนี้นะ Miss Castle ก็บอกว่า Oh yes, that will be fine. Oh yes, that will be fine. อ๋อได้ค่ะดีเลย Mister White ก็เลยขอบคุณนะคะ Oh good. Thank you very much, Miss Castle. ขอบคุณที่ยอมประนีประนอมกับเรานะคะ และก็ไม่ลืมที่จะต้องกล่าวขอโทษอีกทีหนึ่งว่า I'm very sorry that this happened. I'm very sorry that this happened. This นั้นก็คือหมายความว่าการส่งสินค้าไปผิดแบบเนี่ยนะคะคำว่า this นี่แทนทั้งหมดนั่นเลยนะ ขอโทษที่สิ่งนี้มันเกิดขึ้น คุณ Miss Castle ก็เลยบอกว่า That's quite alright. That's quite alright ก็คือไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ล่ำลากันไปด้วยการพูด goodbye มันเราก็จะเห็นได้ว่าบทสนทนาทุกบทเนี่ยนะคะ ผู้ถูกร้องเรียนจะยอมรับความผิดของตัวเองโดยดุษณี อันนี้มันเป็นมารยาทอันดีของผู้ขายหรือว่าผู้ที่ทำธุรกิจนะคะทำงานด้านที่ต้อง service เขาหรือว่าส่งของไปให้เขาอะไรพวกนี้นะคะ เพื่อที่ว่าลูกค้าจะได้ไม่หงุดหงิด เพราะว่าส่งของผิดนี่มันเสียอารมณ์ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมรับผิดชอบ อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เสียลูกค้า แล้วธุรกิจมันก็เกิดความเสียหายได้เป็นว่าเดี๋ยวก็เลยไม่ต้องติดต่อกันต่อไปพอดีนะคะเผอิญมันมีทั้งสามบทสนทนาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะให้ท่านผู้ฟังได้ทบทวนฟังบทสนทนาทั้งสามดูอีกทีหนึ่งนะคะ จะได้เข้าใจได้ชัดเจนขึ้นเชิญค่ะ Uh, good morning. Mm, I bought this box of computer paper last week, but it's not the right size. It should be A four.
Oh, sorry about that. Um, it says A four on the box.
Yes, I know. But mm, here, if you look inside, you see, it's a smaller size.
Oh, yeah. So it is. I'm very sorry. Uh, I'll get you another box.
Right, thanks.
Uh, <laughs> I'm very sorry, but we haven't got another box in stock.
I know.
Yeah, I am sorry about that. Uh, if you like, I'll just call our branch to see if they have any.
Uh, no, uh, mm, don't bother. Mm, I'd prefer a refund.
Of course. That's eleven ninety-five pounds. Here you are. <laughs> Sorry about that.
Oh, that's all right. Thanks anyway. Bye.
Bye. I am, uh, I'm sorry to bother you, Missus Waste.
Yes, Mister North.
Uh, It may have slipped your mind, but you told me last week that you sent in the orders to Windsor's Products.
That's right. Yes, I did send in the order um, on Friday afternoon.
Well, the, <laughs> the thing is, did you realize that they were two separate orders, one for Northern region and another for Eastern region?
Oh dear, I'm sorry. I didn't realize the Eastern region had to be done too.
ที่ นี่ สถานี วิทยุศึกษา
Oh, it really doesn't matter.
สำนัก งานกศน.
There's still just time.
กระทรวงศึกษาธิการ
Well, I phoned Windsor Products and explained, shall I?
Um, no, no. I think it'd be best to send the order by fax, don't you?
Yeah, yeah, all right. I do that right away. Sorry again.
That's all right. Good morning, Smith and Sons. Can I help you?
Hello, this is Santa Castle of Carpenter Company.
Hello, Miss Castle. This is Ted White. What can I do for you?
Well, I think there may have been some uh, a misunderstanding about our last order.
Oh dear. What seems to be the problem?
We've just started unloading the truck, and the quality of the goods doesn't appear to be Class A one, which is what we ordered.
I'm very sorry. Let me just check this on computer. Um, oh, yes. I'm afraid there has been a slip up in our shipping department. I'm very sorry. It's certainly our fault. Oh, what would you like us to do about it?
Well, we can keep the goods and use them for another order of ours if you will charge us twenty percent less for the load and ship us a load of Class A one right away.
That sounds fair enough. Let me just check the stock position. Yes, we can ship tomorrow morning if that's all right.
Oh, yes, that will be fine.
Oh, good. Uh, <laughs> thank you very much, Miss Castle. I'm very sorry that this happened.
That's quite all right. Goodbye. น่าจะดีขึ้นใช่ไหมคะ ในการที่ได้ฟังทบทวนใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าผู้บรรยายบางทีเขาพูดเร็วไปนะคะ ฟังไม่ทันนั้นอย่าตอบว่ากันนะคะ <laughs> ถ้าเกิดฟังไม่ทันจริงๆ โทรมาบอกกันได้นะคะ ว่าพูดช้าๆหน่อย นี่พยายามพูดช้ามากแล้วนะคะเนี่ย ที่หมายเลข ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง สอง สาม ห้า นะคะ หรือจะโทรไปที่บ้านก็ได้นะคะ ศูนย์ สอง ห้า สาม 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 เก้า แปด แปด
ที่นี่
วันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้ขอลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์